อ่ะ
งงแปลไม่ได้ด้วย
ครับมา
มาต่อกันดีกว่าฮะ
อะไรพี่เจินผลงาน
พี่เจินมีผลงานอย่างอื่นต่อไหมคะ
จากเรื่องนี้ใช่ไหมคะเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ดูกันนั่นก็คือเรื่องเจ้าสาวของผมไม่ใช่ผีค่ะเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบ comedy เลยก็จะวิ่งหนีผีกันตลอดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากก็จะมีพี่
เมื่อไหรครับ
เร็วๆน่าจะได้ชมโปรแกรมต่อไปแล้วนะคะน่าจะเป็นละครเย็นก็รอติดตามกันทางช่อง 3ค่ะ
ครับ ใช่ครับ เอาละครับผมว่าตอนนี้เรามาถึงเวลาที่จะต้องแจกรางวัลกันแล้ว
เย
รางวัลที่ทุกคนอ้ยากได้ นะฮะตอนนี้เรามีรางวัลมากมายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เอาเป็นครั้งแรกนี่เราจะแจกอะไรกันก่อนดีฮะเป็นเสื้อดีกว่านะครับ
เสื้อก่อนเลยเอาของแม็กก่อนของแม็กก่อน
นะเอาของแม็กก่อนดีกว่าครับคุณแม็กครับถามนะครับ
ครับ ยับได้นะครับผมเล่นเยอะ ครับผม
ครับคำถามคุณแม็กครับ
ก็
สูงนิดนึง
ถามว่า
คำถาม คำถามของแม็กนะครับถามว่าตอนที่ชนนให้ดอกไม้คุณสิตาเนี่ย
อืม
ในการ์ดเขียนว่าอะไรครับ
อ่า
อ่า ห้าคนแรกครับผม
เออ
หาคนแรกใช่ไหม
ห้าคนแรก
ครับผม
ในการ์ดที่ให้ดอกไม้สิตาใช่
เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับผมเขียน
ปะ
ใช่
ว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
โอ้จำได้
นะ
ว่าอะไรครับ
ว่าอะไร
ไม่บอกต้องถามต้องรอต้องตอบเข้ามา
อ๋อ
มันตอบเข้ามา5ตัวไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ของเจินต่อนะของเจินอีก5 ตัวนะอีก5ตัวของเจินนะคะจะถามว่า
ใช่ครับ ครับของเจินครับ
ซีนของวันเสาร์ที่28วินาทีที่ 23นะ
โอ้ยนั่นก็เกินไปพี่โอ้โห
เยอะไป
เยอะไปใช่ไหม
เยอะไป
จะถามว่าสิตานะคะให้ของขวัญคุณเพลิงด้วยเหมือนแบบเหมือนกึ่งจะสารภาพความในใจแบบนี้จะถามว่าของชิ้นนั้นเนี่ยคืออะไรคะ
อื ม อืม
ของชิ้นนั้นคืออะไร
ของชิ้นนั้นคืออะไร
นะครับ
มันคืออะไร
ก็รีบตอบกันเข้ามานะครับก็5ท่านแรกเท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็น10คนนะครับเป็น10 ท่านนะครับก็สามารถติดตามชมนะครับผู้รายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้นะครับที่ทาง
10แล้ว10 แล้วเส้น 10ตัว
www.thaitv3.com นั่นเองนะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับ
นี่
ค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นิดนึงมาตอบคำถามกับแฟนๆกันก่อนดีกว่านะครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
นะฮะ ตอนนี้มากันเยอะมากเลยนะครับ
พี่แต้วอยากฟังเพลงพี่แต้วร้องอีกจังค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
อ๋อในรายการไงรายการราตรีสโมสร
อ๋อเฮ้ยนี่เขาตอบมาแล้ว
ร้องเพลงนะ
ตอบมาแล้วนี่ตอบมาแล้ว
มีคนตอบเราด้วยผ้าพันคอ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 ค่ะพี่เจอ
อ๋อทีมงานเขา
ผ้าคีริ้ว
โอเคโอย
โอ้ย
มีผ้าคีนี่ไงผ้าคีริ้วเนี่ยพี่เขาเขียนอยู่
อยากฟังเสียงแต้วอ่ะคนสวยพูดบ้างสิอ้าว
อ่า
อ้าวแต้ว
อ๋อพูดอยู่ เอามาตอบคำถามกันมา
ครับ
อะไรผมรักคุณ
โอ้โหอ่านไม่ทันอ่ะเยอะมาก
รักใครครับบอกด้วยนะฮะ
พี่แม็กละครเวทีเป็นไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้แถลงข่าวมาครับผมก็ดีครับผมเดี๋ยวก็จะเริ่มเล่นจริงก็29ตุลาถึง10พฤศจิกครับ ศูนย์วัฒนธรรมติดตามได้
อืม
สุดยอดฮะ
รักเธอเสมอ
เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่ตั้มผลงานอะไรต่ออีกบ้างคะ
อ๋อค่ะก็ตอนนี้เพิ่งจะบวงสรวงละครเรื่องภูผาแพรไหมไปค่ะก็ยังไงถ้าละครมีข่าวคราวว่าเริ่มถ่ายทำหรือว่าละคร on air อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
มีคนมาถามครับพี่แต้วไม่ชอบอาบน้ำจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงจริงเหรอเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงเป็นข่าวลือ
ไม่จริงเหรอ
<laughs>
เชื่อ
เป็นข่าวลือเป็นข่าวลือ
พี่แม็กอายุเท่าไหร่ครับ
25ครับ
นี่
พี่แต้ว
ป้าเจินอายุเท่าไหร่ครับ
อารมณ์เสีย18หยกหยก
โอ้ จัดเต็ม
นี่อะไรอะไรนะ
พี่จะสอบพรุ่งนี้อวยพรหน่อยค่ะ
เกตเอค่ะ
ใช่
สติมาปัญญาเกิดครับ
ใน
นี
พี่
่
อันไหนทำไม่
แต้ว
แน่นอน
ได้ก็ขอให้มั่วได้เลย
พี่แต้วเล่นเฟซป่ะคะ
นี่เขาถาม
เล่นเฟซเล่นค่ะก็เข้าไป search ได้เลยค่ะณฐพรเตมีรักค่ะ
นี่
อืม
แต้วกลัวผีมากเลยครับ
พี่
มีเขาบอกมา
มาค่ะ ใช่ค่ะ
มาก
มาค่ะอย่างเวลาไปถ่ายละครต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็คือนอนคนเดียวไม่ได้เลยค่ะก็ต้องแบบเนี่ยมีพี่เจิน เป็น
เออ
อืม
เพื่อนอะไรอย่างงี้
อาบน้ำก็ไม่ปิดประตู
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวผีมาก
อืมโอ้ย
คือกลัวหนัก
เอานี่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่อง
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่
จริง นานนานนาน
อ้าว หันนี่คือยังไง
นานนานนาน
แค่งงเฉย
ความหมายอ๋อโอเค
เมื่อกี้เขาถามว่าพี่แม็กชีวิตจริงเหมือนชนนหรือเปล่าคะ
เอ่
ตอบดีนะครับ
อ ครับ
คำตอบนี้นะฮะ
ก็มีความใกล้เคียงครับในเรื่องของความแห้วครับผม
โอ้ย
จีบสาวไม่ติดอะไรเงี้ยครับผม
ยังไงเนี่ย
อะไร
มีคนตอบถูก
ๆพี่เจิ
เออ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นชอบสีอะไรเขาถาม
พี่เจินชอบทุกสีเลยค่ะ
อ้าว
<laughs> เป็นคนเลือกแบบว่าเป็นคนไม่ค่อยเลือก
แสดงว่าเป็นคนหลายใจนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ด้วย
<laughs> ไม่ชอบสีแบบชอบหลายๆสีอะไรอย่างเงี้ย อืม เออ
แต้ว โซคิว
โอ้ยอ่านไม่ทันอ่ะ
พี่โออายุ
เออ
ตาเริ่มลาย
เท่าไหร่คะ พี่โอครับอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ 22 ครับ
พี่โออายุเท่าไหร่คะ
22ครับ
อืม
พี่แต้วชอบฉากไหนคะ อืมชอบหลายฉากเลยค่ะ
เอาที่ชอบที่สุดอะครับ
แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นชอบ ฉากที่คืนดีกับคุณเพลิงอะค่ะอันนั้นแบบเป็นซีนสั้นๆนะแต่ว่าแบบน่ารักดีเพราะแบบคือเหมือนเราตลอดเรื่องเราทะเลาะกันมาตลอดแต่ว่าพอซีนนั้นอะแบบมันคือเหมือนรู้สึกจริงๆว่าเออทั้งคู่แบบเริ่มจะแบบรู้สึกดีๆต่อกัน
อืม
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 นี่เขาบอกเขาชอบแต้วตอนเวลาไม่แต่งหน้า
อืม
เอาเดี๋ยวไป
อืมใส
สวยหน้าใส
ลบหน้าก่อน
มาก
มาก
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงให้แป๊บไปล้างหน้าออกก่อน
ขอเวลาแป๊บนึง
พี่แม็กเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่มาให้ฟังคะ
ครับยังไงครับ
MV ใหม่จะออกกลางเดือนกันยาครับผม
ครับแล้วเพลงใหม่เหรอครับ
เป็นอะไรนะครับเพลงครับเพลงออก
อันนี้ถามกวนครับถามกวน
ครับผมก็เป็นเพลงแนว
โอเค
slow rock ช้าๆครับเศร้าๆครับผม
ครับ ครับก็ติดตามชมกันได้นะครับ
ใจเย็นนะโอ
อยาก
เอาเร็ว
พี่แม็กทำไมเสียงเพราะจัง
นี
น่
พี่แม็
โอ้โ
ี่
กกินน้ำอะไรหรือเปล่าครับ
ห ครับน้ำ
น้ำมะเกียงมะอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
<laughs> ไม่มีครับผม
อะไรงง
อะไร พี่แม็กมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีเลยครับโสดครับช่วงนี้
นี
อืมนี่
่ นะฮะ
ถามโอ้นี่ถามโอ้ว่าเล่นเฟซหรือเปล่า
นี่
ไม่ได้เล่นครับ
แล้วทวิตเตอร์
<laughs> เหมือน
ทวิตเตอร์เล่น
จะเล่น
มันจะเล่น
ทวิตเตอร์
ชื่อ
อ่า
เล่นครับ
อะไรคะชื่ออะไรเผื่อแบบอยาก follow อะไรอย่างงี้
อ่า
โอโอมาริโอครับ OHOH แล้วก็มาริโอครับ
อ
อืม
ก็เข้าไป follow
ืม
ครับ
กันได้นะ
ได้ครับ
ครับ
พี่เจินกับพี่แม็กชอบฉากไหนบ้างคะ พี่แม็กก่อน
ถ้าเอาเล่นกับคุณสีตาครับจริงชอบฉากในร้านไอติมสุดเออยังพูดไม่ได้ดิ
ยังไม่ออกยังไม่ออกเลยยังไม่ออกเล
เออยังไม่ออกยังไม่ออกไว้ก่อนไว้ก่อน
ย
ยังไม่ออกครับเออ
ยังไม่ออนยังไม่ออนต้องติดตามเป็นฉากในร้านไอศครีม
เออ อืม
ใช่ครับเอาว่าตอนนี้เรามาตอบคำถามกันก่อนไอ้กันก่อนดีกว่ามาแจกรางวัลกันก่อนดีกว่าไหมครับ
อ่ะแจกต่อแจก
ได้เลยค่ะ
นะฮะแจกต่อกันเลยดีกว่านะครับเป็นหนังสือ
ต่อค่ะ
F3
F3
นะครับ
ดา
ให้แต้วถามดีกว่าครับ
เอาคำถามต้นนะคะโอเคก็อย่างที่บอกไปนะคะตั้งแต่ต้นรายการว่าน้ำฝนเนี่ยทำรายการท่องเที่ยวก็เลยอยากจะถามว่าถ้าใครติดตามละครเนี่ยอยากจะถามว่ารายการท่องเที่ยวที่น้ำฝนทำเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
ครับ
ชื่อ
นี่ชื่อ
ชื่อรายการ
รายการ
รายการว่าอะไร
ว่าอะไรคะ
อ๋อ
นะครับ 10ท่านแรกเท่านั้นนะครับ
นะอันนี้ก็ต้องไปหาดูย้อนหลังกันอะไรอย่างงี้นะ
นะ ใช่ครับ
อีกหนึ่งของรางวัลใช่ป่ะที่เมื่อกี้โอ้
อ่าครับ
ใช่ครับ
มา
ผมจาก
เดี๋ยวหยิบ
รางวัลชิ้น
พี่เพลิง
พ็อปก่อนหยิบพ็อป
มาริโอครับ
ใหญ่
ก่อน
ของรางวัล
นี
โอ้โห่
ใหญ่
โอ้เล่นใหญ่เล่นใหญ่
มาแล้วครับ
โอ้โห
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ตลอด
พ็อปเราใหญ่อะ
เล่นใหญ่จริงๆ ครับ
นี่
เขาต้องเล่น
คำถาม
นะครับ
ใหญ่
นี้ต้องยากนิดนึงนะโอ้
ใช่
คำถามนี้ยากมากฮะก็คือคำถามก็คือว่าวันที่เดินแบบเนี่ย
ครับครับ ครับ
มีเครื่องเพชรที่ใส่จำได้ไหมฮะเครื่องเพชร
เครื่องเพชรในน้ำฝนใส่
อือฮึ อ่า
ใช่เครื่องเพชรเพลิงก็ใส่ด้วย
อืม
อ่า
ชื่อเครื่องเพชร
ชื่อชุด
ชุด
ชื่อ
ชื่อชุดเครื่อง
ชื่อชุด
อืม
เพชรที่คิดกับคุณสีตาชื่ออะไรครับ
ชุดเครื่องเพชร โอ้โห
นี่
อืม
ถ้าใครได้ดูนี่ง่ายมากเลย
ใช่
ง่ายมากง่าย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มากเพราะว่าย้ำกันหลายทีเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับอันนี้มีแค่3รางวัลเท่านั้นนะครับรีบตอบเข้ามานะครับ
นี่ได้นี้ไปเลยฮะ
นะฮะ ได้เลยครับ
ครับ
นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับก็ท่านใดที่ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้นะครับก็คือพรุ่งนี้ที่ทาง www.thaitv3.com นะครับ
พี่แม็กทวิตเตอร์อะไรครับ
แม็กวิลดอนครับ MacWeeradon ยาวไปไหม
<laughs>
ครับแม็กวิลดอนครับ
ครับตอนนี้ก็มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับตอนนี้อ่านไม่ทันเลยนะว่าจะอ่าน
นี่
โห
ตอบว่าอะไร
คำตอบมาแล้วด้วยคำตอบมีคนตอบมาแล้วด้วย The Glory of
เร็วมาก
เอ้ย
Love เร็วมากเดี๋ยวต้องติดตามดูรายชื่อผู้โชคดีวันพรุ่งนี้
แน่นอนจริง
ค่ะ
ใช่
แล้วกันนะคะว่าใครจะได้ของรางวัลไป
ครับผม
ค่ะ อะไรอ่ะพี่โอเต้นใจใจ
เต้นเพลงใจใจคือยังไงอะ
ใจไม่ยากครับ ยกมือขึ้นมาสองมือแล้วก็ทำอย่างนี้เลยฮะใจใจ
ครับ
ใจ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 
ใจใจเนี่ยมีแค่
อ๋อ เอ
อ๋อ
นี้ฮะ
อ
ครับเนี่ยใจ
นี่ ตอนนี้ก็ เยอะแยะเลยเมื่อกี้อัปเดตผลงานแล้วของแต้วมีอะไรต่ออีกนะหลังจากเรื่องนี้
แล้วมีละครอะไร
ภูผาแพรไหมค่ะละครเรื่องภูผาแพรไหมของพี่ไก่วรายุทธค่ะ
เรื่องนี้เล่นคู่กับ
กับพี่ปอทฤษฎี
นี่เป็นสาวเหนือเหรอคะ
จ้า คือในเรื่องเนี่ยเหมือนแบบจะเป็นแบบ เจ้าของร้านผ้าไหมมีธุรกิจเป็นของตัวเองอีกแล้ว
อืม
นี
<laughs> เป็นแบบว่า
่
working woman ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่
อืม
อืม
ว่าก็คือไปถ่ายทำที่เหนือด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะได้แบบว่าดูวิวสวยๆอีกแล้วเนาะ
ใช่แล้วก็เรื่องนี้เป็นแอคชั่นด้วยยังไงก็อยากฝากติดตาม
ครับ
โอ
นะคะ
ครั้บ
ครับ
เออ
มีคน
ยัง
ครับ
ถามว่าอะไร
นะครับมีคนถามมาครับว่าพี่แต้วอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะ 22ค่ะ
22นะครับ
ใช่ค่ะ
22
นะฮะ
มีหลายคนแล้วจะไปอ่านในกระทู้แล้วก็แบบว่าถามว่าทะเลที่เราไปถ่ายกัน
อือฮึ
ที่แบบตอนนี้กำลังติดเกาะเลยใช่ไหมเราจะได้ชมเนี่ยไปถ่ายกันที่ไหนที่ไหนคะโอ้
อ่า อืม
ที่เราไปถ่ายใช่ไหมฮะ ในเรื่องนี่เป็น
ไม่ทันตั้งตัว
ขอเวลาครับผม
ภูเก็ต ในเรื่องนี้เป็นภูเก็ต
ในเรื่องเราคือภูเก็ต
แต่ว่าจริงๆแล้ว
แต่จริงๆแล้วเราไปที่พังงา
อ่า
นี่
นะ
ซึ่งเป็นหาดท้ายเหมืองแล้วแบบ
ใช่ครับผมแล้วเป็นบริเวณเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นอุทยาน
อุทยานแห่ง
อุทยาน
ใช
ชาติสวย
่
ใช่
มากสวยมากๆ
ครับ เห็นว่าไปถ่ายที่ต้องมีคิวบูเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นมีคิวบูกันด้วยใช่ไหมครับมีตกเรือเป็นไงกันบ้างฮะ
มีคิวบูก่อนหน้านั้นด้วยฮะ แต่นั้นจะเป็นที่พัทยา
ยากไหม
อืมคือ
อืม
อืม
เราแบบหลาย location เพื่อให้ได้ภาพที่สวย
ใช่
อ่า
ที่สุด
ใช่
ใช่
ครับ
ใช่ใช่จะบอกว่าบ้านบางทีก็แบบบ้านที่เดียวคือตอนในเรื่องเนี่ยคือเราเดินทางไปที่ภูเก็ตกันใช่ไหม
ใช่
ที่เดียวแต่ว่าพอถ่ายเนี่ยหลายที่มาทั้งพัทยาทั้งแบบว่าบางขุนเทียนที่บ้าน
อืม
ภูเก็ต
เราทั้งภูเก็ตจริงๆ
มารวมเป็นบ้านเดียวกัน
เออมารวมเป็นที่ที่เดียวอะไรเงี้ยแบบ
ใช่
โอ้โหสรุปกี่
อืม
ทุ่มทุนมาก
ที่สิบกว่าที่
หลาย
ใช่
เยอะ
ที่
จริงๆแล้ว
ค่ะหลาย
ห้อง
เยอะมาก
แล้วตอนไปพัทยาต้องมีนี่นะอ่ะ
นั่งเล่นเนี่ยอยู่กรุงเทพ ห้องครัวอยู่เชียงใหม่
อืม
เอาแค่นั้นก็เกินไป
แล้วก็แบบว่าห้อง
อื
เมื่ <laughs> อกี้โอว่าอะไร
ม
ไม่ในเรื่องตอนที่ไปเป็นฉากที่ล่าสุดเนี่ยครับที่ไป
ครับ
ครับ
ขับเรือโอ้ไม่เคยขับเรือมาก่อนฮะไปถึงเขาให้ขับเรือซิ่งเลยครับ
อืม
แล้วขับเอง
มัน
เป็นไง
ด้วยใช่ไหม
ขับเองด้วยครับ
เอ๊ยยากไหม
แล้วก็ต้องพาน้ำฝนไปด้วยฮะ
เป็นไงครับหวาดเสียวไหม
เรือนี่ปับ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 
กลัวฮะ
อืม
ปับอย่างนี้เลย
ปั๊บปั๊บนี่คืออะไร
เออ
ตีตีน้ำ
ปับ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 
อ๋อ
ตีน้ำ
ปับปับปับ
เออใช่ขับมันขับไม่ยากครับแต่ว่า
เอา
เออ
ก็ต้องเรียนรู้อยู่แป๊บหนึ่งเขาให้โอไปขับคนเดียวก่อนเลย
เออ
จริงเหรอแล้ว
วนอะไรเงี้ย
อืม
แต้วในฐานะที่คนเป็นคนนั่งรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็กลัวๆเหมือนกันค่ะแต่ว่า
รู้สึกตับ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 นะ
รู้สึกปับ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 ค่ะ
อ๋อ
จริงเหรอเออ
ครับ ตอนนี้นะ
ไหนไหนไหนมาดูคำถาม
พี่แม็กมีผลงานละครอะไรอีกไหมครับ
อ๋อละครนี้ต้องรอดูให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันเลยครับผมว่าเรามีบทที่เหมาะอีกไหมอย่างเงี้ยครับผม
อะไรอ่ะอยากเห็น
พี่อวยพรวันเกิดให้ฟ้าหน่อย ก็ happy birthday น้องฟ้านะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
อ่า ค่ะ นี่ อะไรนะเมื่อกี้เอาผ่านไปแล้วเขาบอกว่าอยากเห็นพี่ๆทำท่าทีวี360องศาพร้อมๆกันโอเคไหม
ฮะ
ยังไงอะ
ทำได้ไหม
เห็นไหม
ทีวีสาม
ทีวี 360องศา
ได้โอ้โหเนี่ยชอบเลย
ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
หมุน
โอ
ยังไงนะ
ฝั่งไหนหมุนฝั่งไหน
้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เราต้อง
ฝั่ง
ตรงนี้
หนีเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่ มา
อ่ะ
ยังไงนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ทีวี 360 องศา
ทีวี 360 องศา
โอ้โหเอา
โอ้ยชอบเลยเนี้ย
จัดเต็ม
ซื้อ จะมีภาคสองไหมคะ
มีไหมครับ
อะไร
ก็อยากให้มีนะคะ
ภาคสองพี่เจนมีเฟซไหมเจนก็มีขอนิดนึงได้ไหมเขาเจนก็มีเฟซ
อันนี้
อ่า
เหมือนกันไป
อยู่ที่อะไรครับ
search ดู JERN นะ
ชอบอันเนี้ย
ครับมีคน
คะไป search
อ๋อ
ก็บอกว่าเจนครับช่วยทำเสียงแบบในละครให้ดูหน่อยได้ไหมครับเสียงหวานๆ
เสียงหวานเหมือนในละครหน่อยใช่
โหทำไม่ได้เลย
ทำไงฮะ เออ
เขิน
ในแบบว่าคุณเพลิงแบบเรียกคุณเพลิงด้วยความรักและห่วงหา
อ่ะเดี๋ยวห้า
เหมือนมีอะไร
หน้าแดงเลย
อะไร
นะ
พี่เจิน
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
หน้าแดงเขินอ่ะเขินอ่ะคือสีตาหวานมากไงก็คือจริงๆแล้วจนไม่ใช่คนหวานขนาดนั้นแล้ว
อ่ะ
อ่าฮะ
ครับ
คนดูก็จะคิดว่าแบบจนดูหวานเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องก็จะแบบเวลาเจอคุณเพิงก็แบบ
ครับ
คุณเพิงคะ
เอ้
อย่างเงี้ยตลอดเวล
ย
เอ
าเออ
แบ
อ
แบวแบวใส่ตลอดเวลา
วแบวใส่ตลอด
เออ
แล้วคุณเพิงรู้สึกไงครับ เจอ
ฮะ
คำหวานๆเข้าไปเป็นไงครับ
เจอแบว
โอ้โหก็
เสียง
มีหวั่นไหวฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
หวานไหวครับ
อยากฟังพี่ๆแหลงใต้
แหล่งใต้
แรงใต้เหรอ
แหล่งใต้
ว่าพลื้อกับคนใต้
มือ
Mario Maurer ครับ
เออ
พี่แม็ก
มา
ชื่อเพลงใหม่หน่อยค่ะ
ยังบอกไม่ได้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวซิงเกิลใหม่ออกเดือนกลางกันยาครับผม
ยังบอกไม่ได้
อ๋อชื่อ
อย่าลืมติดตามด้วย
อ่า
เพลงว่ายังบอกไม่ได้
ยังไม่ใช่
ไม่ใช
ยังไม่ใช่
ครับผ่ม
ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้
ก็เป็นคนตลกนะเนี่ย
อ๋อโอเคโ
อ่ะ อะไร
อะไรเนี่ยรักพี่ๆทุกคนเลยค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่แต้วแอบเนียนอะ
แอบเนียนอะไรฮะ
ฮะ
มีอะไรเหรอ
ทำอะไรอะ
แต้วแอบเนียนอะไรครับ
เปล่านะไม่ได้เนี่ย
เมื่อไหร่พี่เจินจะรักกับพี่แม็กในละครใช่ไหมคะถ้าสิตาจะรักกับชนนไหมชนน
อืม
อ๋อ
อืม
ไม่รู้อีกแล้ว
อันนี้ก็ต้องติดตาม
ตาม
เออต้องติดตามต้องติดตาม
อืม
เออ
นะจริงๆก็แบบ
อาจจะจบไม่เหมือนแบบว่าเรื่องอื่นก็ได้อย่างที่คิดเอาไว้
อย่างที่คิดเอาไว้
ครับ
ก็ได้ครับ
เออต้องรอดูสิตาจะโดนรถชนตาย <laughs> ชน
โอ้ย
สนุนอาจจะทนไม่ไหวแล้วบอกว่า
ไม่ใช่ ต่อยสิตาอะไรอย่างเงี้ยต้องติดตามดูนะคะ
ครับผม
นะฮะ
อืม อันไหนต่อ
ตะกี้เขาโอ้จำได้เขาถามว่าพี่เจินเป็นคนจังหวัดอะไร
อ่า
อ๋อพี่ก็เป็นคนจังหวัดกรุงเท
อ่า
พ
<laughs> ทำไม
แต่ว่าพูดเหนอ
อ๋อ
พี่
สาทาง
มีเหมือนกันนะพี่ในกอก็จะแบบว่าเคยถามจนนะมีคนถามว่าเอ้ยจนจริงๆแล้วจนเป็นคนจังหวัดอะไรจนก็งงว่าทำไมอ่ะ จนเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดแท้โดยแท้จริงนะคะแต่จะติดแบบ
ครับ
เนอนิดนึงจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะอะไรหูเพี้ยน
สำเนียง เคย เอาหูเพี้ยนนะไม่ได้เจนเคยเล่นละครที่มันต้องพูดสุพรรณด้วยใช่ไหมเลยติดมา
ใช่ใช่ใช่ผู้ใหญ่ลีกับนางมา
ใช่ไหมอ่
อื
ต้องเห
ม
า
นอต้องเหนอ
ครับ
ค่ะอืม ต่ออะไรต่อ
พี่แต้วน่ารักมากอ่ะ
น่ารักอ่ะ
21
21คืออะไร
ไม่รู้อายุใครสักคน
อุ้ยยังไม่มีใครตอบชื่อรายการถูกเลยอ่ะเสียใจอ่ะ
เอ อยากไปไหมอ่ะ
เออ
อ้าว
มีตะกี้เขาเห็น
นี่
จริงเหรอ
แล้ว
อ๋อนี่มันยังไม่ใช่นี่
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
เกือบละ
อีกนิดนึง
Thailand
ใกล้ละ
ครับ
Supporter อีกนิด
อันนี้
ไทยแลนด์
นึงอีกนิดนึงก็ถูกละ
Thailand Quarter มันต้อง
มาถูกทางละ
พี่แต้วเรียนหนักไหมคะ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวอีกเทอมหน้าก็คงหนัก
หนัก
หนักเพราะ
ปี
นะ
ว่าปีสุดท้ายแล้วค่ะปีห้าแล้วค่ะ
อะไรนะครับ ปีห้า
ค่ะ
ครับ
คณะอะไรคะ
สถาปัตย์ค่ะ
นี่เขาต้องเรียน5
นี่
ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่วุฒิล่ะคะพี่วุฒิ
อย่าถามผมครับเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวน้องๆจะเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ <laughs> ผมนี่สองใบประกาศนะครับ
นี
มีอะไรบ้างครับ
่
นี่อย่าพูด
อะไรอยากฟังเสียงพี่แต้วพี่โมเอ้ายังไง
ฮะ
พี่โอเรียนที่ไหนคะ
นะคะ พี่อ้อเรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนอยู่ที่รามคำแหงครับคณะนิติศาสตร์ครับผม
นี
อืมนักกฎห่มาย
อืม เอ่อพี่แต้ว
จ๋า